อยู่ไสเนาะนี่เนาะ อยู่ไสวะ กล้วยใบด่างคือเขาว่าอยู่ไสเนาะ โอ้ย โอ้ย สวัสดีครับ สวัสดีครับผม มาพ้อกับเยาว์ฟิชชิ่งคือเก่านะครับผม มื้อนี้ก็พามาหากล้วยใบด่างนะครับผม นะครับ ว่าสิมีคือบ่นะครับเนาะ นะครับ <laughs> สิรวยนำเขาคือบ่นะครับ มื้อนี้นะครับ เนาะ โอ้ย มันอยู่ทางใดเนาะนี่เนาะ คือบ่มีเนาะ ต้นลายๆ คือเขาเนาะ ต้นลายๆ ด่างๆ <laughs> อยู่ไสวะ อ้าย แนวใดน้อนะครับ แนมหาซอยกันเด้อครับเด้อ มีบ่ ต้นนี้ก็บ่แม่น <laughs> อยู่ไสน้อนี่เนาะ นะครับ นำหาเรื่อยๆ ครับ นำหา นะครับ ในที่สุดผมก็เจอแล้วครับ ผมต้องรวย และก็รวยแน่นอนนะครับ รวยแท้ๆ ครับวันนี้ รวยและก็รวยนะครับ เจอแล้วนะครับ กล้วยใบด่างที่ตามหานะครับ ต้นละแสนนะครับผมนะครับ ไปครับ ไปเบิ่งกันครับบัดนี้ รวยแล้ว รวยแล้ว วู้ฮู้ พอแล้ว รวยแล้วครับ รวยแล้ว เอ้ย ด่างแท้ครับ ด่าง พุ้นแล้ว พุ้นแล้ว